คนสวยทำอะไรยังไงก็สวยสำหรับนางเอกซุปตาแนวหน้าของเมืองไทยอย่าง ญาญ่า อุรัสยา ที่ไม่ว่าจะทำอะไรก็ดูน่ารักน่าเอ็นดู อย่างล่าสุดอินสตาแกรมของสาวญาญ่าได้โพสต์ภาพสุดสดใสในวันอาทิตย์ เป็นภาพลงเล่นน้ำเห็นเพียงช่วงบน สีสะท้อนแสงแสบตามาก มีห่วงยางที่ตัว พร้อมแคปชั่น Happy บับบา บอกได้เลยว่าขนาดไม่เห็นท่อนล่าง ว่าชุดเป็นแบบไหน ยังเรียกยอดไลค์และคอมเมนต์ไปจำนวนมาก แต่แหมอดไม่ได้เลยล่ะค่ะ ที่อยากจะเห็นท่อนล่างว่าจะแซ่บเซ็กซี่ขนาดไหน